ผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัวล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด นิ้วกว้าง แปดจุดห้า ออฟ สามสิบห้า นะครับผม เป็นสเปค ห้า รู ร้อยสิบสี่ นะครับ เป็นงานล้อเบา Flow Forming NKperformance นะครับ สีเทากันเมทัลลิก หรือว่าเรียกอีกสีหนึ่งว่า DGM หรือไม่ก็ Dark จี เอ็ม มีสองชื่อนะครับ สามารถเรียกได้ทั้ง Dark จี เอ็ม แล้วก็ DGM นะครับ เป็นสีเทากันโคตรเข้มนะครับ โคตรเข้ม ย้ำว่าโคตรเข้มนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นล้องาน เอ็น เค นะครับ นี่นะครับ โลโก้ เป็นล้อเบา Flow Forming ราคาณตอนนี้นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ล้อเบาขอบ สิบแปด ของ เอ็น เค ตอนนี้นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สีออกโทนโคตรเข้มนะครับ สวยจัดเลยนะ ขอบ สิบห้า ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ขอบ สิบหก อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ขอบ สิบเจ็ด อยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ขอบ สิบแปด อยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตัวก้านก็ยังคงอยู่ด้านในขอบล้อนะครับ นี่นะครับ ยังอยู่ด้านในขอบล้อนะครับ ตัวล้อเบา Flow Forming ตัวนี้จะเป็นงานรีดเบานะครับ นี่นะครับ มันเป็นเส้นเห็นไหม สังเกตเส้นนะครับ มันจะมีเส้นนะครับ เป็นการรีดล้อนะครับ น้ำหนักเบานะ เมื่อกี้ผมยกอยู่ก็ แปดเก้า โลนะครับ ถ้าเทียบกับตัวล้อ สิบแปด ทั่วทั่วไปก็อยู่ประมาณ สิบสอง โล สิบเอ็ด โล ประมาณนู้นเลยนะครับ เบากว่าการเกือบโล สอง โล ไม่รู้ว่า สองสาม โลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ไม่เคยวัดจริงๆนะครับ ดุมลึกมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่านะครับ กับตัวล้อตัว ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น นะครับโอเค เรามาเจาะกันใกล้ๆนะครับ ตรงนี้โห ดุมล้อโคตรลึกนะครับ ต้องมี สอง นิ้ว สอง นิ้วกว่าๆเลยนะครับ เนี่ยความลึกตอนนี้นะครับ ลึกมากนะ แล้วก็รูดุมตรงนี้นะครับ พวก Civic Accord Camry ซี อาร์ วี เอช อาร์ วี อะไรพวกนี้ใส่ได้หมดนะครับ ที่เป็น ห้ารูร้อยสิบสี่ นะครับ ตัวนี้จะไม่มีฝากลางให้นะ ย้ำว่าไม่มีฝากลางให้นะครับ สวยมากนะครับ ก้านจะเป็นรหัส N รหัส N คือก้านตรงนี้มันจะหนา แล้วมันก็จะมา เพียวเล็กลงเรื่อยๆนะครับ รหัส N คือตรงนี้มันจะหนาเลยนะ ตรงนี้จะหนานะครับ มีปั๊มตรงนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มตรงนี้ นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ อ่า สีเป็นสีเทากันเข้ม ในรูปในคลิปมันอาจจะไม่ได้เข้มนะ แต่ตัวจริงนี่แบบ โคตรเข้มนะครับ โคตรเข้มบอกเลยว่าเข้มมากเข้มแบบออกโทนแบบ เกือบดำอ่ะ ตัวก้านนะครับ มีระยะหลบเบรก นี่นะครับ ดุมค่อนข้างที่จะหลบเบรกได้สบายนะครับ เบรกใหญ่ก็ไม่น่าจะติดนะครับ ก้านมีระยะความโค้งนิดๆนะครับ ยังคงอยู่ด้านในขอบล้อนะครับ ตัวขอบล้อมีคิ้วสองชั้นนะครับ คิ้วชั้นที่หนึ่งกับคิ้วชั้นที่สองนะครับ ถ้าเราขูดฟุตบาทคิ้วชั้นที่หนึ่งเนี่ย ก็ยังคงซ่อมง่ายนะครับ สีตัวนี้ก็ยังซ่อมไม่ยากนะครับ เคยซ่อมอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับตัวล้อ NKperformance TC หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ กว้าง แปด นิ้วครึ่ง ออฟ สามสิบห้า สเปค ห้ารูร้อยสิบสี่ นะครับ ในราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ Made in Thailand นะครับ ก็สนใจลองสอบถามได้เข้ามาเลยนะครับ ผมที่ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรตรงผมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ สวยมากนะครับ สีเข้มๆเนี่ย ใครมองหาอยู่จัดได้เลยนะ ตอบโจทย์ที่สุดแหละ